สวัสดีค่ะ วันนี้หวานมาแชร์พิกัดไอเทมหนึ่งที่บอกเลยว่าสาวๆจะต้อง love ถ้าเกิดใครที่แบบเป็นสายแคมปิ้งเดินทางบ่อยๆ หรือว่าต้องใช้ห้องน้ำสาธารณะทุกคน หวานเชื่อว่าหลายคนเนี่ยไม่อยากจะไปใช้สายฉีดชำระร่วมกับคนอื่นถูกไหมบางทีเนี่ยก็อาจจะมีเชื้อโรคเชื้อไวรัสต่างๆนะคะ รวมไปถึงบางสายฉีดชำระมันมีทั้งตะกันตะกอนตะไคร่คือแบบไม่ไหว ถ้าเราพกทิชชู่ก็โอเคนะ แต่ถ้าเกิดเราแบบเข้าห้องน้ำแล้วเราอยากจะแบบใช้สายฉีดใช้น้ำจริงๆ หวานแนะนำไอเทมนี้เลย เขาคือขวดฉีดชำระแบบพกพา เราจะได้ไม่ต้องไปใช้สายฉีดชำระร่วมกับใคร และรวมไปถึงกับการที่หวานเนี่ยจะไปค้างคืนที่อื่นด้วยบางทีแบบไปพักโรงแรม รีสอร์ทอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบไปเห็นสายฉีดชำระในห้องน้ำมันแบบไม่ไหวจริงๆ มีตัวนี้แล้วแบบอุ่นใจ เวลาเราจะใช้เนาะเราแค่ หมุนตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปใส่น้ำในก๊อกน้ำธรรมดาจะพกน้ำไปจากที่บ้านหรือว่าไปรองน้ำจากซิงค์ล้างมือที่ห้องน้ำสาธารณะก็ได้นะคะ แล้วก็ปิดฝาให้แน่นค่ะ เวลาเราจะใช้เปิดจุกตรงนี้ หมุนแบบนี้นะคะ ถ้าจะใช้ก็คือคว่ำแบบนี้ค่ะ เล็งตำแหน่งให้ดีและบีบค่ะ น้ำก็จะพุ่งออกมาแบบนี้เหมือนสายฉีดชำระเลย แต่อาจจะแบบไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นเนาะก็ตามแรงบีบละกัน ซึ่งตรงขวดนี้ก็จะเป็นพลาสติกที่มีความหนาแต่ยืดหยุ่น ใช้เสร็จแล้วปิดฝาเหมือนเดิมแล้วก็หมุนเก็บค่ะ ความจริงเขามีถุงให้ด้วยนะ แต่ว่านาทำถุงหายไปเรียบร้อยแล้ว อยากจะบอกว่าอันเนี้ยมีแล้วแบบดีต่อใจมากๆ บางทีอ่ะใช้แค่ทิชชู่เรารู้สึกว่ามันไม่สะอาดจริงๆ หวานก็จะพกทั้งขวดนี้แล้วก็ทิชชู่ไปด้วยสำหรับในการเข้าห้องน้ำสาธารณะนะ ก็ยังไงใครที่อยากได้เดี๋ยวหวานปักพิกัดเอาไว้ให้ที่ใต้ description แล้วก็ที่คอมเมนต์เลยค่ะ